สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พระธรรม บทเพลงคร่ำครวญบทที่ สาม สี่ ห้า และพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อที่ สิบเก้า ถึง สามสิบเก้า ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม เพลงคร่ำครวญที่ สาม ความรักมั่นคงของพระเจ้าดำรงเป็นนิจ ข้าพเจ้าเป็นคนเดียวที่ได้เห็นความทุกข์ยากโดยไม้เรียวแห่งความกริ้วของพระองค์ พระองค์ทรงนำและให้ข้าพเจ้าเดินในความมืดและไม่ใช่ในความสว่าง แท้จริงพระองค์พลิกพระหัตถ์ต่อสู้ข้าพเจ้าอยู่วันยังค่ำ พระองค์ทรงทำให้เนื้อและหนังข้าพเจ้าซูบซีดไป ทรงหักกระดูกข้าพเจ้า พระองค์ทรงล้อมข้าพเจ้าด้วยความขมขื่นและความทุกข์ยาก พระองค์ทรงให้ข้าพเจ้าอยู่ในที่มืด ดุจคนที่ตายนานแล้ว พระองค์ทรงทำกำแพงล้อมรอบข้าพเจ้าไว้เพื่อจะออกไปไม่ได้ พระองค์ทรงตีตรวนหนักล่ามข้าพเจ้าไว้ แม้นเมื่อข้าพเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือ พระองค์มิทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพเจ้า พระองค์ทรงทำกำแพงกั้นทางข้าพเจ้าด้วยก้อนหินที่สกัดแล้ว พระองค์ทรงทำให้หนทางข้าพเจ้าคดเคี้ยว พระองค์ทรงเป็นดุจหมีที่คอยตะครุบข้าพเจ้า และเป็นดังสิงห์แอบซุ่มในที่ลับ พระองค์ทรงพาข้าพเจ้าไปจากทางของข้าพเจ้าและฉีกข้าพเจ้าเป็นชิ้นๆ พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าสิ้นหวัง พระองค์ทรงโก่งคันศรและเอาข้าพเจ้าเป็นเป้าสำหรับลูกธนู พระองค์ทรงเอาลูกธนูในแล่งยิงเข้าที่หัวใจข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้ากลายเป็นที่หัวเราะเยาะของคนทุกชาติ เป็นเนื้อเพลงเย้ยหยันของพวกเขาวันยังค่ำ พระองค์ทรงให้ข้าพเจ้าขมขื่นเต็มขนาด พระองค์ให้ข้าพเจ้าอิ่มด้วยบอระเพ็ด พระองค์ทรงให้ฟันข้าพเจ้าเคี้ยวก้อนกรวด พระองค์ให้ข้าพเจ้าหมอบในกองขี้เถ้าในชีวิตข้าพเจ้าขาดสันติสุขจนข้าพเจ้าลืมว่าความสุขเป็นอย่างไร ข้าพเจ้าจึงจึงว่าศักดิ์ศรีของข้าพเจ้าสูญไปแล้ว ทั้งความหวังของข้าพเจ้าในพระยาเวห์ด้วย การคิดถึงความทุกข์ยากและการพลัดบ้านของข้าพเจ้าเป็นบอระเพ็ดและของขม ข้าพเจ้ายังคิดถึงเนืองๆ และจิตใจของข้าพเจ้าก็หดหู่ ข้าพเจ้าหวนคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมีหวัง ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้ง และพระกรุณาของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด ของใหม่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักจิตใจข้าพเจ้าว่าพระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้ามีความหวังในพระองค์ พระยาเวห์ทรงดีต่อผู้ที่คอยพระองค์และต่อผู้ที่แสวงหาพระองค์ เป็นการดีที่จะรออย่างเงียบๆ คือรอความรอดจากพระยาเวห์ เป็นการดีที่คนเราจะแบกแอกในปฐมวัย ให้เขานั่งเงียบๆตามลำพัง เพราะพระองค์ทรงวางแอกนั้นบนเขาเอง ให้เขาเอาปากจด ผงคลีดินบางทีจะมีหวังให้เขาเอียงแก้มแก่ผู้ที่ตบเขาให้เขารับความอับอายอย่างเต็มขนาดเพราะว่าองค์เจ้านายจะไม่ละทิ้งเป็นนิจแม้ทรงทำให้เกิดความเศร้าโศกพระองค์จะทรงพระกรุณาความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์เพราะพระองค์ไม่ได้ตั้งพระทัยให้ทำให้ผู้ใดทุกข์ใจหรือทำให้มนุษย์โศกเศร้าการบดขยี้เชลยทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินไว้ใต้เท้าก็ดีการการตัดสิทธิ์ของผู้หนึ่งผู้ใดต่อพระพักตร์ของพระองค์สูงสุดก็ดีการบิดเบือนคดีของมนุษย์ก็ดีองค์เจ้านายจะไม่ทอดพระเนตรเห็นหรือผู้ใดจะกล่าวแล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นนอกจากเมื่อองค์เจ้านายทรงบัญชาให้เป็นไปจากพระโอษฐ์ขององค์ผู้สูงสุดนั้นสิ่งดีและสิ่งร้ายก็ออกมาไม่ใช่หรือมนุษย์ที่มีชีวิตจะบ่นไปทำไมคือคนที่ถูกทำโทษเพราะบาปของตน ให้เราทดสอบและพิจารณาวิถีของเราและกลับมาหาพระยาเวห์ให้เรายกใจและมือขึ้นต่อพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ทูลว่าพวกข้าพระองค์ได้ล่วงละเมิดและขัดขืนและพระองค์ยังไม่ได้ทรงอภัยโทษ พระองค์คลุมพระองค์ด้วยพระพิโรธและทรงไล่ตามพวกข้าพระองค์และทรงประหารโดยปราศจากพระกรุณาพระองค์ทรงคลุมพระองค์ด้วยเมฆเพื่อว่า การอธิษฐานของพวกข้าพระองค์จะไม่ทะลุไปถึงพระองค์ได้พระองค์ได้ทรงทำให้พวกข้าพระองค์ เป็นเหมือนสิ่งโสโครกและขยะอยู่ท่ามกลางชนชาติทั้งหลายศัตรูทั้งสิ้นของพวกข้าพระองค์ได้อ้าปากตะโกนว่าพวกข้าพระองค์ ความสยองและหลุมพรางมาถึงพวกข้าพระองค์ทั้งความร้างเปล่าและความพินาศน้ำตาของข้าพระองค์ไหลเป็นสายน้ำเนื่องด้วยความพินาศแห่งประชาชนของข้าพระองค์น้ำตาของข้าพระองค์ไหลไม่หยุดและไม่ได้พักเลยจนกว่าพระยาเวห์จะทอดพระเนตรจะดูจากฟ้าสวรรค์ดวงตาทำให้ข้าพระองค์ระทมเพราะเห็นเคราะห์กรรมของบุตรีทั้งสิ้นแห่งนครของข้าพระองค์ พวกที่เป็นศัตรูกับข้าพระองค์โดยไม่มีเหตุนั้นได้ไล่ล่าข้าพระองค์เหมือนไล่ล่านกพวกข้าพวกเขาพยายามจบชีวิตข้าพระองค์ในบ่อและขว้างหินใส่ข้าพระองค์น้ำท่วมมิดศีรษะข้าพระองค์ข้าพระองค์ว่าข้าตายแน่ ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ร้องออกพระนามพระองค์จากส่วนลึกที่สุดของบ่อพระองค์ทรงสดับเสียงข้าพระองค์ที่ว่าขออย่าปิดพระกันต่อคำร้องขอการบรรเทาของข้าพระองค์พระองค์ทรงเข้ามาใกล้ในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์พระองค์ตรัสว่าอย่ากลัวเลยข้าแต่องค์เจ้านายพระองค์ทรงอยู่ฝ่ายข้าพระองค์ในการสู้คดีพระองค์ทรงไถ่ชีวิตข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเห็นความผิดที่เขาทำต่อข้าพระองค์แล้วขอทรงพิพากษาคดีของข้าพระองค์เถิดพระองค์ทรงเห็นความอาฆาตทั้งสิ้นของพวกเขาและแผนการร้ายทั้งหมดต่อข้าพระองค์แล้วข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงได้ยินคำเยาะเย้ยของพวกเขาและแผนการร้ายทั้งหมดต่อข้าพระองค์แล้วคือการซุบซิบและการบ่นของปฏิปักษ์ข้าพระองค์ ต่อสู้ข้าพระองค์อยู่วันยังค่ำดูเถิดไม่ว่าเขาจะนั่งหรือลุกขึ้น ตัวข้าพระองค์ก็เป็นเนื้อเพลงให้เขาร้องเย้ยหยันข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตอบแทนพวกเขาตามการงานที่มือเขาได้ทำขอทรงประทานความทุกข์ใจแก่เขาและให้คำสาปของพระองค์ตกเหนือเขาขอทรงไล่ตามเขาด้วยพระพิโรธและทำลายเขาเสียจากฟ้าสวรรค์ของพระยาเวห์เพลงคร่ำครวญบทที่สี่การลงโทษซีโยนอนิจจาทองคำก็หมองสี นพคุณก็เปลี่ยนไป อัญมณีศักดิ์สิทธิ์ถูกทิ้งอยู่เกลื่อนกลาดตามหัวถนนทุกสายบุตรทั้งหลายแห่งซิโยนผู้ล้ำค่าเปรียบได้กับทองบริสุทธิ์นั้นอนิจจาถูกตีราคาเพียงเท่าหม้อดินที่ทำขึ้นด้วยมือของช่างหม้อแม้นหมาป่ายังเอานมออกให้ลูกของมันดูดแต่ประชาชน ของข้าพเจ้าใจร้ายดุจนกกระจอกเทศในถิ่นทุรกันดารลิ้นของเด็กอ่อนติดแนบเพดานปากด้วยความกระหายพวกเด็กได้ขออาหารแต่ไม่มีผู้ใดให้เขาผู้ที่เคยรับประทานอาหารชั้นเลิศกลับถูกละทิ้งอยู่ตามถนนผู้ที่เคยเสริมสวมเสื้อสีม่วงกลับต้องนอนบนกองขยะเพราะโทษทัณฑ์ของประชาชนของข้าพเจ้านั้นใหญ่หลวงกว่าโทษของเมืองโสโดมที่ต้องถูกคว่ำทลายลงในพริบตาเดียวโดยไม่มีมือผู้ใดได้แตะต้องเลยผู้เจ้านายนั้นบริสุทธิ์กว่าหิมะและขาวสะอาดกว่าน้ำนมผิวพรรณของเขามีเลือดฝาดยิ่งกว่าสีของทับทิมเขามีรูปร่างงามดั่งไพลินบัดนี้หน้าของเขาก็ดำกว่าเขม่าไม่มีผู้ใดจำเขาได้ตามถนนหนังของเขาเหี่ยวหุ้มกระดูกและซูบราวกับไม้เสียบผู้ที่ตายด้วยคมดาบยังดีกว่าผู้ที่ตายด้วยความอดอยากซึ่งค่อยๆผอมตายเพราะขาดพืชผลจากไร่นามือของหญิงที่มีใจเมตตากลับเอาลูกของตนต้มกิน ลูกถูกต้มเป็นอาหารในยามความหายนะมาสู่ประชาชนของข้าพเจ้าพระยาเวห์ทรงบันดาลโทโสออกมาแล้วพระองค์ได้เทพระพิโรธอันเกรี้ยวกราดและได้ทรงจุดไฟขึ้นในซีโยนเผาผลาญกระทั่งรากฐานของเมืองนั้นบรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกและชาวพิภพทั้งปวงไม่เชื่อว่าคู่อริหรือศัตรูจะได้เข้าไปในประตูทั้งหลายแห่งเยรูซาเล็มเพราะบาปของพวกผู้เผยพระวจนะของเธอและบาปผิดของผู้พวกปุโรหิตของเธอที่ได้ทำให้โลหิตของผู้ชอบธรรมไหลออกท่ามกลางนครเขาทั้งหลายจึงเดินเปะปะอย่างคนตาบอดไปตามถนนทำให้ตัวเป็นมลทินด้วยโลหิตจนไม่มีผู้ใดสามารถแตะต้องเสื้อผ้าของเขาได้คนทั้งหลายร้องตะโกนใส่พวกเขาว่าไปให้พ้นเจ้าพวกมลทินไปให้พ้นไปให้พ้นอย่ามาถูกต้องนะเมื่อเขาเหล่านั้นหนีและพเนจรไปผู้คนท่ามกลางบรรดาประชาชาติก็กล่าวกันพวกเขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้พระยาเวห์เองทรงทำให้เขาทั้งหลายกระจัดกระจายไป พระองค์จะไม่สนพระทัยในเขาอีกพวกเขาจึงไม่นับถือพวกปุโรหิต ไม่แสดงความกรุณาต่อพวกผู้ใหญ่ตาของพวกเราอ่อนล้ามองหาความช่วยเหลือที่ไร้ค่าพวกเราเฝ้าคอยที่หอเฝ้าของเราคอยประชาชาติที่ไม่อาจช่วยเราได้พวกเขาสะกดรอยตามพวกเราจนเราเดินที่ลานเมืองไม่ได้จุดจบของเราใกล้เข้ามาแล้ววันเวลาของเราก็ถึงที่สุดเพราะจุดจบของเราได้มาถึงผู้ที่ไล่จับพวกเราก็เร็วกว่านกอินทรีในท้องฟ้าพวกเขาไล่กวดเราบนภูเขาและเขาซุ่มคอยจับเราในถิ่นทุรกันดารเจ้าชีวิตของเราคือกษัตริย์ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้นั้นก็ตกหลุมพรางของเขาทั้งหลายแล้วคือพระองค์ ผู้ที่เรากล่าวถึงว่าภายใต้ร่มเงาของพระองค์เราจะดำรงชีวิตท่ามกลางบรรดาประชาชาติได้โอ้ธิดาแห่งเอโดมจงเปรมปรีและยินดีเถิดเธอคือเธอผู้อาศัยอยู่ในแผ่นดินอูส ถ้วยนั้นจะผ่านมาถึงเธอด้วยเธอจะเมาและจะเปลือยกายโอ้ธิดาแห่งซิโยนการลงโทษเพราะบาปผิดของเธอก็ครบแล้วพระองค์จะไม่ทรงพาเธอไปเป็นเชลยอีกต่อไปโอ้ธิดาแห่งเอโดมพระองค์จะลงโทษเพราะบาปผิดของเธอพระองค์จะทรงเปิดเผยบาปของเธอ เพลงคร่ำครวญบทที่ห้าคำร้องขอพระกรุณาข้าแต่พระยาเวห์ขอระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายดูเถิดขอทรงพิจารณาความอดสูของผู้ข้าพระองค์มรดกของพวกข้าพระองค์กลับเป็นของพวกต่างชาติบ้านเรือนของพวกข้าพระองค์เป็นของต่างด้าวผู้ข้าพระองค์เป็นลูกกำพร้าพ่อและแม่ของข้าพระองค์เป็นดั่งหญิงม่ายน้ำก็ต้องซื้อเขาดื่มฟืนก็ต้องซื้อเขาใช้พวกข้าพระองค์ถูกไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดทั้งอ่อนเพลียและไม่ได้พักผ่อนเลยพวกข้าพระองค์ยอมจำนนต่ออียิปต์และอัสซีเรียเพื่อจะได้อาหารกินบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลายทำบาปและตายแล้วพวกข้าพระองค์ต้องรับโทษเพราะบาปของพวกเขาพวกทาสปกครองข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีผู้ใดช่วยข้าพระองค์ให้พ้นมือของพวกเขาได้พวกข้าพระองค์ได้อาหารมาโดยเสี่ยงชีวิตเพราะผู้ถือดาบในถิ่นทุรกันดารผิวหนังของผู้ข้าพระองค์ก็ร้อนปานเตาอบเพราะความร้อนแผดเผาแห่งการกันดารอาหารผู้หญิงในซิโยนถูกขืนใจรวมทั้งสาวพรหมจารีในเมืองต่างๆของยูดาห์เจ้านายต้องถูกมัดมือแขวนไว้ไม่มีผู้ใดนับถือพวกผู้ใหญ่คนหนุ่มถูกบังคับให้โม่แป้งและเด็กต้องเดินโซเซเพราะแบกฟืนหนักพวกคนแก่หายไปจากประตูเมืองคนหนุ่มได้หยุดเล่นดนตรีแล้วความปลาบปลื้มก็หายไปจากใจของพวกข้าพระองค์การเต้นรำของพวกข้าพระองค์กลายเป็นการไว้ทุกข์มงกุฎได้ร่วงหล่นจากศีรษะของพวกข้าพระองค์แล้ววิบัติแก่พวกข้าพระองค์เพราะพวกข้าพระองค์ทำบาป เพราะเหตุนี้เองใจพวกข้าพระองค์จึงอ่อนระอาเพราะสิ่งเหล่านี้ตาของข้าพระองค์จึงมัวไปเพราะภูเขาซิโยนรกร้างสุนัขป่ามาเดินเพ่นพ่านอยู่ในที่นั้นข้าแต่พระยาเวห์แต่พระองค์ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจพระที่นั่งของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ไฉนพระองค์ทรงลืมพวกข้าพระองค์เสียเป็นนิจไฉนทรงทอดทิ้งพวกข้าพระองค์เสียนานดังนี้ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยพวกข้าพระองค์ให้กลับสู่พระองค์เถิดแล้วพวกข้าพระองค์จะกลับสู่พระองค์ขอทรงฟื้นวันเวลาของข้าพระองค์ให้เหมือนดังก่อนเว้นเสียแต่ พระองค์ทรงสลัดพวกข้าพระองค์ทิ้งเสียแล้วแล้วพระองค์กริ้วพวกข้าพระองค์มากยิ่งนักพันธสัญญาใหม่ฮีบรูบทที่สิบข้อที่สิบเก้าต้องมีมานะอดทนฉะนั้นพี่น้องเอ๋ยในเมื่อพวกเรามีความมั่นใจที่จะเข้าสู่อภิสุทธิสถานโดยโลหิตของพระเยซูโดยทางใหม่และทางอันมีชีวิตที่เปิดออกให้พวกเราผ่านเข้าไปทางม่านคือทางร่างกายของพระองค์ และในเมื่อเรามีปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ที่ดูแลพระตำหนักของพระเจ้าขอให้เราเข้าใกล้พระเจ้าด้วยใจจริง และมีความมั่นใจในความเชื่อให้ใจของเรารับการประพรมให้สะอาดจากมโนธรรมที่ชั่วร้ายและกายของเราได้รับการล้างให้สะอาดด้วยน้ำอันบริสุทธิ์ขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราอ้างว่าเราเชื่อโดยไม่ลังเลใจเพราะองค์ผู้ให้สัญญาไว้จะรักษาคำมั่นสัญญาและขอให้เราคิดดูว่าจะทำอย่างไรจึงจะได้สนับสนุนกันและกันให้มีความรักและทำความดีขออย่าขาดการประชุมร่วมกันเหมือนบางคนที่มีนิสัยนั้น แต่จงให้กำลังใจกันและกันมากยิ่งขึ้นในเมื่อท่านเห็นว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วถ้าเราตั้งใจทำบาปเรื่อยไปหลังจากที่ได้รับทราบความจริงแล้วเครื่องสักการะเพื่อลบล้างบาปก็จะไม่มีเหลืออยู่เลยมีจะมีแต่ความหวาดกลัวเรื่องรอการพิพากษาและไฟอันร้อนยิ่งที่จะเผาผลาญศัตรูของพระเจ้าผู้ใดที่ไม่เชื่อฟังหมวดกฎบัญญัติของโมเสสหรือเมื่อมีพยานสองหรือสามปากให้คำยืนยันเขาก็ตายไปโดยปราศจากความเมตตาแล้วท่านคิดว่าคนที่เหยียบย่ำพระบุตรของพระเจ้าและเขานับว่าโลหิตแห่งพันธสัญญาซึ่งชำระให้เขาบริสุทธิ์ไม่ใช่โลหิตที่บริสุทธิ์และได้ดูหมิ่นพระวิญญาณผู้มีพระคุณเขาคนนั้นควรได้รับโทษจะได้รับหนักยิ่งกว่าเพียงไรเรารู้จักพระองค์ผู้กล่าวว่าการแก้แค้นเป็นของเราเราจะสนองตอบและได้กล่าวอีกว่าพระผู้เป็นเจ้าจะตัดสินคนของพระองค์การตกอยู่ในมือของพระเจ้าผู้ดำรงอยู่เป็นสิ่งน่าหวาดหวั่นยิ่งนัก แต่จงนึกถึงสมัยก่อนเมื่อท่านเพิ่งสัมผัสกับความสว่างจากพระเจ้าท่านทนสู้ต่อความยากลำบากมากบางครั้งท่านสู้ท่านถูกเหยียดหยามต่อหน้าผู้คนและถูกกดขี่ข่มเหงบางครั้งท่านก็รับทุกข์ร่วมกับพวกเขา ที่ถูกกระทำเช่นเดียวกันท่านเห็นใจพวกที่อยู่ในคุกและเมื่อทรัพย์สินของท่านถูกยึดไปท่านก็ยอมด้วยใจยินดีเพราะท่านทราบว่าพวกท่านเองมีทรัพย์สิ่งของที่ดีกว่าและทนทานกว่าดังนั้นอย่าทิ้งความมั่นใจของท่านซึ่งจะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ท่านจำต้องมีความบากบั่นเพื่อว่าเวลาท่านทำตามความประสงค์ของพระเจ้าแล้วท่านจะได้รับสิ่งที่พระองค์ได้สัญญาไว้ เพียงอีกไม่นานนักพระองค์ผู้กลับมาจะมาโดยไม่ล่าช้าแต่คนที่มีความชอบธรรม ของเราจะมีชีวิตได้โดยความเชื่อและถ้าเขาถอยกลับเราจะไม่พอใจในตัวเขาแต่ถ้าเราไม่ใช่พวกที่ถอยกลับไปสู่ความพินาศแต่เป็นพวกที่มีความเชื่อเพื่อความรอดพ้นของจิตวิญญาณจบการอ่านประจำวันที่สิบสี่พฤศจิกายนพระเจ้าอวยพรครับ